สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีคำถามหนึ่งเพื่อนๆคิดว่าล้อแม็กกับล้อกระทะ อะไรแข็งแรงกว่า ผมให้ 5 วิ คุณตอบอะไรครับ เฉลยแล้วกันนะครับ ล้อกระทะแข็งแรงกว่านะครับผมมาดูเหตุผลกันว่าทำไมล้อกระทะถึงแข็งแรงกว่า ตามผมมาครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องมาเล่าถึงล้อแม็กก่อนละกัน ล้อแม็กนะก็เป็น หรือว่าเรียกว่าล้ออลลอยนั่นแหละนะครับผมส่วนผสมหลักก็จะเป็นแมกนีเซียมอลลอยก็เลยอาจจะเรียกว่าล้อแม็กเนาะมาจากคำว่าแมกนีเซียมอลลอยนั่นเองเนาะ ส่วนนะครับผมหล่อขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะก็คงจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะก็จะได้ความแข็งแรงมากกว่าแมกนีเซียมอลลอยนั่นเอง ข้อดีของล้อแม็กบอกอย่างนี้ครับ แน่นอนนะครับน้ำหนักเบากว่าล้อกระทะแน่นอนนะครับผมและสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะรู้ดีที่สุดนะ ต้องเป็นเรื่องของความสวยงาม อันนี้เรื่องจริง หลายๆ คนที่อยากเปลี่ยนล้อลงล้อนะ คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความหล่อความเท่ แล้วก็สามารถเลือกได้แบบเยอะมากๆ มันมีหน้าตาให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นล้อแท้หรือไม่แท้ ซึ่งทุกวันนี้ล้อไม่แท้ก็ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับผม ยกตัวอย่างนะรถคันนี้นะครับ ลูกรักของคุณเบียร์วิสารออโต้นะครับผม ล้อเป็นไง ดูซิ่งดูดุใช่ไหมสามารถเลือกสีได้อะไรได้นะครับผม แล้วก็เนื่องจากที่มันมีน้ำหนักเบาใช่ไหมครับผม ผลอะไรที่ต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของอัตราเร่งใช่ไหมก็คงทำได้ดีกว่าล้อที่มีน้ำหนักที่หนักกว่าใช่ไหมครับการเบรกด้วยใช่ไหมครับมีผลแน่นอนนะแล้วก็พออัตราเร่งมันดีกว่าหมายความว่าไงครับเรื่องการประหยัดน้ำมันก็คงจะทำได้ดีกว่าล้อที่มีน้ำหนักมากกว่านั่นเองนะครับผมถัดมานะครับผมไปดูล้อกระทะกันทีนี้ล้อกระทะเนี่ย แข็งแรงกว่าล้อแม็กแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าทำไมส่วนผสมมันทำมาจากเหล็ก ถูกไหมครับแต่ข้อเสียก็มีเช่นกันคือน้ำหนักที่เยอะกว่าแต่ก็อย่าไปมองมันเป็นข้อเสียนะครับเพราะมันได้เรื่องความแข็งแรงผมอยากให้มองภาพอย่างนี้เคยสังเกตไหมรถกระบะตู้ทึบรถกระบะขนส่งหรือว่ารถสิบล้ออะไรเงี้ยทำไมเขาถึงใช้ล้อกระทะ นั่นแหละครับเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันแข็งแรงกว่าจริงๆทีนี้ผมเคยไปดูคลิปทดสอบนะเอาล้อแม็กกับล้อกระทะนะและกดลงไปด้วยน้ำหนักนะครับผมที่มากอยู่พอสมควรล้อแม็กใช้คำว่าแตกในทันทีล้อกระทะจะค่อยๆงอ แต่ไม่แตกนะจะค่อยๆงอลงไปนะครับผมเห็นยังครับความแตกต่างในเรื่องของความแข็งแรงมันมีจริงๆส่วนความสวยก็ สิ่งเดียวที่ทำให้ล้อกระทะสวยได้ก็คงเป็นฝาครอบนะครับผมที่เราจะเห็นอยู่ตามรถเก๋งนะสามารถเปลี่ยนฝาครอบได้แบบ ไม่อั้นแล้วกันอยากเปลี่ยนลายก็เปลี่ยนฝาครอบเอานะแต่ถ้าเอาความแข็งแรงล้อกระทะ number one ครับ ก็ต้องบอกว่าการเลือกใช้งานนะครับผมก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลแล้วกันเนาะแต่ก็เอาเหตุผลที่ผมบอกไปเนี่ยแหละมาควบคู่ซึ่งบางคนใช้ล้อแม็กอยู่แล้วก็คงจะไม่อยากเปลี่ยนไปใช้ล้อกระทะหรอกครับแต่บางคนที่ใช้ล้อกระทะอยู่กำลังอาจจะอยากเปลี่ยนไปใช้ล้อแม็กนะลองเอาเหตุผลนี้ไปคิดดูแล้วกันว่า คุณอยากจะเปลี่ยนไปจริงๆไหมนะครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ